สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ตีจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูแกงป่าปลาสับนกนะครับเป็นอีกตระกูลแกงหนึ่งที่คนไดเอทอยู่สามารถทานได้เพราะว่าเขาไม่มีกะทิและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผักเยอะรสชาติจัดจ้านนะฮะและวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาซะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของแกงป่าปลาสับนกนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีปลาเล็กครับวันนี้เราใช้เป็นปลาใบขนุน ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ หน่อไม้ลวก มะเขือเปราะ กระชายฝอย ฟักทอง พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า2สีนะครับ ใบมะกรูด ข้าวโพดอ่อน ใบกระเพรา ถั่วฝักยาว มะเขือพวง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดเดียวครับ เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เราได้ปลาใบขนุนมาเนาะเราก็จะ สไลด์เนื้อเขาออกเนี่ยฮะ เพื่อไม่ให้เอาก้างกลางก้างใหญ่มานะครับส่วนพวกก้างเล็กๆเนี่ยติดมานิดหน่อยได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสับกัน เนี่ยฮะง่ายๆจับหางเขาไว้อย่างเงี้ยถ้ามันลื่นก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยครับจับช่วย แล้วก็สไลด์ปื๊ดออกไป นี้นะฮะเสร็จแล้วก็สับ ปาบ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  ก็จะออกมาเป็น ปลาสับแบบนี้นะครับ คาดว่านะครับในสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องสมัยก่อนหรอกสักพักที่แล้วเนี่ยเขาคงจะกินนกกันนะเนาะคนที่เข้าป่าอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยนกมันหายากแล้วก็ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเราก็จะใช้อย่างอื่นแทนอย่างพวกปลาสับนกเนี่ยฮะที่ยังพอเจอกันบ่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิด หาพวกปลาซิวปลาสร้อยไม่ได้หรือปลาใบขนุนหรือปลาอะไรตัวเล็กๆไม่ได้เนี่ยใช้เนื้อปลากายแทนได้เลยนะครับเอาล่ะแล้วเดี๋ยวเรามา ดูวิธีทำกันต่อเลยไป ตอนแรกเนี่ยเราจะ ยังไม่ต้องต้มน้ำเยอะนะฮะเราแค่จะแบบว่ารวนปลาเขาก่อน เพื่อให้น้ำมันร้อนจัดแล้วก็สุกง่ายนะฮะปลาจะได้ไม่คาว ส่วนน้ำนี่ก็จะเป็นพวกน้ำสต๊อกฮะน้ำต้มไก่น้ำต้มกระดูกหมูหรือจะเป็นพวกน้ำต้มพวกผักรวมนะฮะผักก็จะได้มาจากพวกไอ แกนกระหล่ำบ้างเศษแครอทบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแบบสะอาดที่เราตัดแต่งเอาไว้เราก็เก็บไว้นะฮะรวมแล้วก็มาต้มเป็นน้ำสต๊อกได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้เราก็ <coughs> มาดูเลยส่วนผสมพวกสุกยากนะครับผัก แข็งๆกรอบๆแล้วก็เอาขึ้นมาเรียงเลยว่า จะเอาอะไรเป็นอันต่อไปบ้างเนาะ นะ พวกนี้ก็สบายๆแล้ว เอาครับเราก็ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกนิดเวลาเราใส่พวกผักนะฮะลงไปเนี่ยเราก็ดูด้วยว่าอันไหนเนี่ยมันจะสุกยากสุกง่ายอย่างพวกฟักทองเนี่ยเราอาจจะใส่ไปก่อนช่วงต้นๆแรกๆนะเพื่อให้เขาสุกนิ่มแล้วพอ กว่าที่เราจะ ตอนสุดท้ายเนี่ยเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปมันก็จะสุกพอดีนะประมาณนี้ฮะง่ายๆตอนนี้น้ำนะฮะร้อนพอแล้วเราก็เอาปลาลงไปรวนได้เลย ใส่เกลือนิดนึงด้วยนะครับถ้าเกิดทางบ้านไม่มีน้ำสต๊อกเราใช้พวกน้ำเปล่า แล้วก็ ให้เขาสุกนะฮะมั่นใจว่าสุกดี ตามไปด้วยน้ำสต๊อกเลยฮะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมตามไปด้วยฟักทองนะครับ มะเขือ วันนี้เป็น เริ่มด้วยมะเขือเปราะก่อนนะครับ ตามไปด้วยหน่อไม้ลวกนะฮะจะลวกอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อให้มัน ไม่ให้มันอร่อยนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว นี้เราจะใส่ผักจุ๋มจิ๋มนิดๆหน่อยๆนะเพื่อที่จะ โชว์พวก เนื้อปลาเนาะเพราะเนื้อปลาเรามีน้อยอยู่แล้วใส่ลงไปเลยป้าบ ส่วนพริกแกงที่เราซื้อมานะครับแต่ละเจ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะมีความเค็มแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปรุงรสด้วยน้ำปลาเราอาจจะชิมเขาก่อนนะครับ แล้วก็ในน้ำสต๊อกเนี่ยบางทีเราก็ใส่เกลือไปบ้างใส่ ซีอิ๊วหรืออะไรก็ว่าไปเนาะบางที ใช้รวมหลายอย่างเนี่ยเราก็อาจจะชิมนิดนึงว่ารสชาติเขาเป็นยังไงแล้วบ้าง หลังจากนั้นก็ข้าวโพดอ่อนครับ พริกไทยอ่อน กระชายครับ หลังจากทางบ้านมั่นใจว่าเฮ้ยผักอันนี้เนี่ยฉันชอบกินกรอบๆนะก็ตักขึ้นได้เลยหรือว่าถ้าเกิดอยากกินแบบว่านิ่มนิดนึงนะฮะแบบว่าเคี้ยวง่ายๆเนี่ยก็อาจจะรอสักแป๊บหนึ่ง5นาทีถึง10นาทีก็ได้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยโอเคแล้วทานกรอบๆดีกว่าเพราะว่าเป็นเนื้อปลาสับไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้เข้ากันนะครับตามไปด้วยน้ำปลาครับ ส่วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยเราไม่ต้องเน้นนะฮะใส่ไปนิดเดียวเท่านั้นเองเพื่อตัดความเค็มรสชาติจะได้กลมกล่อมนะฮะไม่เค็มปี๊ดไม่เค็มแหลมนะครับ ใบกะเพราครับ พวกนี้เนี่ยใส่เยอะได้อร่อยนะครับใบมะกรูด ขยำเขาสักนิดนึงนะฮะ ใส่ลงไป แล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับความหอมนิดนึงแล้วก็ เผ็ดนิดหน่อยและที่สำคัญคือสีสวยงามเท่านั้นเองครับ เอาล่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับชิมรสชาติแล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ ส่วน เกือบลืมครับท่านผู้ชมมะเขือพวงปะโทนะฮะต้มให้เขาสุกอีกนิดนึงหรือว่าจะบุบก็ได้นะฮะบุบให้เขาแตกเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับไม่ลืมอะไรใช่ไหมป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปใส่จานกันเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย ผมก็จะใส่ผักลงไปก่อนแล้วกันเนอะจะได้โชว์เนื้อปลาขึ้นมาได้ หอมกระชายนะครับ เมนูนี้ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็โปะด้วยพริกนะครับกับโปะด้วยปลานะครับปลาสับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ สดน้ำร้อนๆหายเป็นหวัดเลยนะฮะพวกนี้ดีมาก จะได้แบบว่าโล่งจมูกไงท่านผู้ชม เอาละฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูแกงป่าปลาสับนกนะครับก็ อย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมติดตามกับ สูตรแล้วก็เมนูอื่นๆได้นะครับทาง foodtravel.tv เหมือนเดิมครับแล้วเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ